โอเคครับ สวัสดีครับกลับมาในเกม Machan-N Cat อ่ะ วันนี้ผมจะมาตบเจ้า อาร์คเเองเจิล เลเวลสุดท้ายกันนะครับ เลเวล ยี่สิบ ครับ อ่ะ ในด่านที่มีชื่อว่าอวยพรเลเวลสูงสุดครับผม แต่ก่อนหน้านั้นผมขอไปวิวัฒนาการเจ้าโมโมทาโร่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับมา วิวัฒนาการมันไปเลยแล้วกันนะ มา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  เก็บไว้เพื่อด่าน ยี่สิบ เลยครับเจ้าตัวนี้ เออ เติมสีเข้าไปหน่อยครับผม อ่ะ ไม่มีอะไรมากครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมครับ แค่เพิ่มการหยุดเวลาขึ้นครับ โอ โอกาส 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 อ่ะ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ มาด่าน ยี่สิบ ครับผม ศึกเริ่มขึ้นแล้ว ดูซิจะว่าจะไหวไหม ปิดไปก่อนเลย auto เนี่ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งทำเสียเรื่องแล้วกันนะ มา เริ่มแรกต้องเคลียร์เจ้างูนั่นก่อนครับ โอเคครับ ไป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 ช่วยกันเคลียร์หน่อย ดึงๆไปครับผม โอ้โห ปิดไปก่อนเลยครับ ซุ่มยิงเนี่ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง โอเคครับ ไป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  ค่อยๆดันไป ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ หรือจะปล่อยเจ้ามังกรไปดีนะ อ่า มังกรบาเบลดีไหม carry ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไป ไปขวางหน่อย แล้วก็มังกรบาเบลครับผม โอเค ไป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  ลืมชื่อมันไปละ เจ้า อ๋อ ล็อกเก็ต ล็อกเก็ต มันชื่อว่าล็อกเก็ต โอเคครับ เจ้า เจ้านี่มันชื่ออะไรนะ อ่า โอเคครับ งั้นไปเลยครับ เจ้าโมโมทาโร่ครับ ไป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  ซุ่มยิงไปด้วย โอเค โอเค โดน warp อ่ะ ได้อยู่ นึกว่าตายครับ อ่า เราอยู่เวลาได้รู้ <laughs> โดนดี โดนไปดี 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 เฮ้ย เฮ้ย หมู่บ้านได้มา บ้า เฮ้ย บ้า เฮ้ย บ้า เฮ้ย อือหือ โดน wave รัวๆ สวยละ โอเค โอเค อยู่เวลามัน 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 เออ ได้อยู่ ได้อยู่ หมูมาอีกแล้ว หมูมาอีกแล้ว โอเค โอเค ฆ่าหมูได้ โอเคครับ อ่า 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 ได้อยู่ครับ อือหือ สโลว์ ปืนใหญ่ โอเค โมโมทาโร่ไป อยู่เวลามันหน่อย อยู่เวลามันหน่อย โอ้โห เรียบร้อย carry ผม อือหือ ตาย ไม่น่าไหวหรือเปล่านะ ไม่น่าไหวหรือเปล่านะ อือหือ <laughs> โอเค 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 โอ้โห ตอนรัวๆเลยอ่ะ อืม ล็อกเก็ต ล็อกเก็ต โอ้โห ล็อกเก็ตโดน warp อืม carry เผาได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้ง สวย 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 อยู่เวลามัน slow สวยครับผม หยุดเวลา หยุดเวลาได้อยู่ หยุดเวลามันอีก เยี่ยมยอด เดี๋ยว เดี๋ยว carry ผมตายเหรอ เฮ้ย โอ้โห นั้นจบเลยครับ เรียบร้อยครับ แพ้ อ่ะ รอบแรกก็แพ้ไปแล้วครับ ไปต่อไปครับผม เผื่อจะชนะสักตาครับ อืม เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง นิดเดียว เผามันแฮร์รี่ เยี่ยมยอด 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 น่าจะแพ้อีกรอบนึง น่าจะคิวบัตสกิลบัตก็ไม่ได้ โอเค โอเค ได้อยู่ ยังได้อยู่ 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 ไอ ไอบอท บอท ปล่อย ปล่อยตัวเรียบร้อยครับ แพ้อีกหนึ่งรอบครับผม ไง เดี๋ยวลองเปลี่ยนเอาล็อกเก็ตออกแล้วกันนะ มาครับรอบนี้เปลี่ยนเป็นน้องเวก้าแล้วกันนะดูซิว่าจะไหวไหม โอ้ยเมื่อกี้มันก็ดีอยู่แล้วนะล็อกเก็ตมันก็ดีครับแต่ ไม่ไหวจริงๆครับ ไปปิดไปก่อนเลยซุ่มยิงเออละไปครับไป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  เวก้าน่าจะไหวอยู่ครับก็รีวิวรีรีวิวคืออะไรรีไวอยู่ครับเวก้าเนี่ยอ่ะ carry ไปครับผมเผาหน่อย ไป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  โอเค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 ได้อยู่อ่ะเวก้าไปครับ ไป กัน wave ให้หน่อยเร็วโอเคมังกรห่านบาเบลไป แต่รู้สึกว่าตังค์น้อยๆไงก็ไม่รู้ครับ แปลกๆแฮะ ไปไปสกิลบัสไปครับ โอเคไปเจ้าโมโมทาโร่ครับ น่าจะได้อยู่ครับรอบนี้ไหวอยู่มั้งเผาให้หน่อย carry เยี่ยมยอดอืมโดนอยู่เวลาไปเออดีมาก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 อยู่เวลามารัวๆเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเวก้าโอเคโดนเวก้ายลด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  damage ครับผมโอ้โหลิ้นพันแบบรัวๆสามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเผามันเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดอือหืออืมได้อยู่เยี่ยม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 คาปิบาร่ามันตายยากจังอะคาปิบาร่ามันตายยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับไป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 ถ้าฆ่าคาปิบาร่าได้นะถ้าฆ่าคาปิบาร่าได้นะสวยครับสวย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 เออเผามันอยู่เวลามันรัวๆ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 อือหือไป slow มันก่อนครับผมเดี๋ยวจะซวยเอาเผาเผาเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดอือหือเผาอีกน้องสวยสวยโอเคโอเคไอไอเจ้าสิงโตบ้านนั่นไปละนะได้อยู่โอเคครับเอาเวก้ามาก็โอเคขึ้นเยอะเลยครับผมโดนลด damage ไปดิลด damage มันเวก้าเวก้าคุงอ่าเรียบร้อยครับน่าจะจบแล้วจบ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 ไปเคลียร์บ้านเลยไปเคลียร์บ้านไปเลยเคลียร์บ้านแบะแบะแบะลิ้นพัน อ่ะจบเลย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  โอเคครับน่าจะเคลียร์ในไม่ช้าครับผมจบเรียบร้อยแล้ว อ่ะมาได้มาครับตาแมวมืดครับผมแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับ เคลียร์เรียบร้อยโอ้โหยังไม่เรียบร้อยลืมไปว่ามีด่านต่อเนื่องครับผมไปต่อเลยครับ อ่ะรอบนี้ดูซิว่ามันจะเล่นอะไรผม มันน่าจะปล่อยเจ้าหมาเทพมาก่อนโอเคครับแต่ตัวที่บื้มออกมาน่าจะตัวแปลกๆแน่เลย เป่าตังก่อนครับเป่าตังก่อนครับอ่ะ มันก็มาแบบมาบึ้มออกมาทุกรอบนะรอบต่อไปเนี่ยจะมีตัวอะไร เอาใครไปดีนะโมโมทาโร่แล้วกันนะครับ ไปอยู่เวลามาหน่อยแล้ว ยิงไป อ่ะเจ้าสกิบัตครับผม โอเคครับไหวอยู่มั้ง มันไหวอยู่แล้วครับ แค่ชนะไอ้บ้าได้ก็ชิวๆครับเวก้าครับผม นะเรียบร้อย <laughs> อย่างบางอ่ะไป carry ไปครับโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวเจอพวกนั้นนะไม่ไหวด่านนี้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับโอเค ไม่ยากแฮะชิวๆ อ่ะจบเรียบร้อยครับเดี๋ยวนี้ดูซิว่าจะได้พรสวรรค์อะไรมา อ่า รีบกดไปอ่ะมองไม่ทันอ่ะโอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ